ใจ ว่า
The Plan is no plan
เข้าใจว่าอยู่โรงแรมมาเลยไม่เอาไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้มา
อ๋อเหรอ อ๋อ The Plan is no plan นะครับ นี่ครับ เติมเข้าเที่ยวกันนะครับ สวีวีวีมากครับ นี่ดูแต่ละที่ The Plan is no plan เจอแต่ละที่นี่แบบว่า ตอนแรกเลี้ยวเข้ามานึกว่าเป็นรีสอร์ทนะครับปรากฏชื่อร้าน
เราไม่ปลา
ร้านอะไร โอ้ยมีปลาด้วยครับเพื่อนๆ
ร้านอาหารอยู่ไหนเอ่ย
ร้านอาหารอยู่ไหนอะคะ อ๋อ นี่แฮะ
เขาจะมีที่ชาร์จแบตให้เรา
อืม
ไม่เจอเลย มีที่ให้ถ่ายรูป
รีสอร์ทก็สวยนะเนี่ย
มี เป๋าเอากุญแจออกมาปะ
ไม่ได้เอามา
ปิดเป๋าพกเลย
ไม่เอาไม่ปิดปิดทำไมอะ
ไม่ใช่ล็อกไง
ไม่ต้องล็อกอะ
อีบ้า อ่ะเก็บเลย
อืม
มามุกแปลก
<chuckles>
ไม่เปล่าปกติก็ไม่ล็อกไง
เออ
แต่อันเนี้ยพอมีคนถามอ่ะมีแต่คนว่าป๊อปว่าไม่ค่อยล็อกรถทิ้งกุญแจไว้ในรถ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะเอาเหรอไอ้นั้นก็เกินไปว่ะถ้าทิ้งกุญแจไว้ในรถอะ
อยู่บ้านเฮียกับบ้านป๊อปอะที่บ้านป๊อปอะป๊อปไม่ล็อก
อืม
ที่บ้านเก๋ก็ไม่ล็อก
ประตูบ้านแล้วก็นี่
โอ้โหดูสิ
ลมเย็นว่ะที่นี่
โอ้โห นี่แบบ นี่เฮ้ย เป็นไง
เย่
จ้าบอะป๊อปนี่แบบชอบมากเลย ชอบอย่างนี้มากเลยเพื่อนๆโอ้โหวันนี้เป็นไงฮะ
เย่ ว้าว
ว้าว โอ้โห โอ้โห
โอ้ยสระ
วิวโอ้ pool access pool นะฮะ มาแล้ว
พักนี้
ร้อนไหมอะ ร้อนไหมเอ่ย ไม่ร้อนเนาะ
นั่งข้างในไหม
ฮะ
นะ
ร้อนไหมเอ่ย มันจะร้อนไหม
มีร่มไหมคะ
ไป
โอเคเลยโอเคใช้น้ำ
ไป ชายน้ำโอ้ชายน้ำโอเค
แบบนี้เขาเรียกว่าติดโรงแรม
เฮ้ย เจ๋งอะ
เราติดโรงแรม
เจ๋งมาก เจ๋งมาก เออ โอ้โห นี่ที่ไหนอะป๊อป
แต่ต้องอิจฉา
ณดล
อะไรนะ
ณดล
ณดลนะคะเพื่อนๆ
แต่ต้องอิจฉา
สระบุรีนะ โอ้โหวิวเป็นไงล่ะ หมอแบบว่าหมอก็จะแบบว่า
ขิง เดี๋ยวส่งรูปไปขิง
ขิงใส่เลย ขิงใส่แตง นี่ อุ้ยเจ๋งอะป๊อป ดูวิวน้ำตกเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย
โอ้
นั่งตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นั่งได้
ได้หมด โอ้ย เจ๋งอะ เฮ้ย อันนี้ฝายหรือเปล่า แจ๋ว อะไรคะ เอาวิวล่างเหรอได้ เอาให้หมออิจฉาไปเลยนะ เฮ้ย ดีงามอ่ะ เพื่อนๆ ณดลนะครับ โหแบบ ชอบจริงๆเลยอ่ะ เพื่อนๆดู โอ้ย แค่วิวก็แบบสุดคุ้มแล้วอ่ะ
คือว่าเปล่า
แจ๋ว เฮ้ย
นี่ ส่องไปทางนู้นส่องไปทางนู้น
เลิศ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 
เป่าต้องย่อแล้วส่องไปตรงนั้นน่ะย่อ
เฮ้ย อึฟฟึบนะป๊อปบอกให้ส่องอะไรก็ย่อไปนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไอ้ย่า โอ้ห้องพักที่นี่เท่าไหร่คะเนี่ย ห้องพักที่นี่คืนเท่าไหร่อะคะ
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่2,390 บาท
2,000 วันธรรมดา 2,390
ค่ะ
โอ้
เล่นน้ำได้ไหมอ่ะ
ได้
ถ้าไม่อายก็เล่นได้ใช่ป่ะ
เออแจ๋วว่ะ
นี่ก็เดินลงไปจุ่ม
เออ